ส่วนข้า คือ คอยมูล
อันนะครับมาต่อด้วยกันนะครับ เรื่องของทางประเทศจีนละกัน เรื่องเกี่ยวกับนโยบายต่อต้านคริปโตนะครับเขาบอกตรงนี้มันจะเป็นการ เขาเรียกว่าขัดขวางการเติบโตโดยเฉพาะอุตสาหกรรมเกมนะครับ อันนี้มาจาก Hugh Arso Arsenault นะครับ จาก เอส ซี เอ็ม พี เขาโต้แย้งว่ามาตรการเหล่านี้จะมีผลในเรื่องของเกม นะครับ แล้วก็ เรื่องของเกมก็นำไปสู่พวกเว็บสามแล้วก็ เอ็น เอฟ ที นะครับ เหรียญสกุลที่มีอยู่ในเกมเนี่ย นะครับ ก็จะขัดขวางการเติบโตนั่นเอง เพราะว่าจีนเนี่ยเขา เขายังไม่ค่อยรับคริปโตเท่าไหร่นะครับ เนาะ เราก็บอกว่าคริปโตเป็นเครื่องมือของการฟอกเงินนะครับ จีนมันประเทศใหญ่ด้วยนะครับ เขาก็ต้องค่อยๆเปลี่ยนไปตามกฎหมาย นะครับ ผมก็คิดว่าเดี๋ยวช่วงประมาณต้นปีนี้จีนเขาทุ่มเงิน นะครับ มาหลักประมาณ ประมาณเป็นหลักหมื่นล้านเลยนะครับ เกี่ยวกับอุตสาหกรรมคริปโตเนี่ย พวกอุตสาหกรรมพวกเว็บสาม พวก GameFi พวก เอ็น เอฟ ที เนี่ย น่าจะโดนผลักดันในประเทศจีนมากยิ่งขึ้นด้วย แล้วก็มีข่าวลือข่าวเล่าอ้างเกี่ยวกับฝั่งฮ่องกงอาจจะอนุมัติเรื่องของการ stake ของ Ethereum นะครับสำหรับ อี ที เอฟ ในพื้นที่ในปีนี้นะครับ ผู้บริหารผู้บริหารของ Block อ่า Diamond นะครับ ได้กล่าวเอาไว้นะครับ ก็เตรียมตัวแล้วกันสำหรับ stake ของ Ethereum อาจจะเกิดขึ้นในฝั่งของประเทศจีนก็ได้นะครับ แล้วส่วนของฝั่งของอเมริกาก็เป็นพวกรายใหญ่ๆ พวก BlackRock Ark Investment นะครับ VanEck อะไรพวกนี้ก็อาจจะมีการ ขอทาง เอส อี ซี นะครับ ที่จะมีการอนุมัติเรื่องของการ stake ของ Ethereum นะครับ ตรงนี้จะมีผลต่อ คดีต่างๆนะครับ ที่ติดค้างไว้อย่าง Genesis อย่าง Celsius นะครับ ที่ ปรับโครงสร้างหนี้รวมถึง Coinbase Binance ด้วยนะครับ ที่มีการฟ้องเรื่องของ โดยเฉพาะไอ้กระดานต่างๆ พวก เซก อย่าง Kraken พวก Binance พวก Coinbase นะครับ เรื่องของการ stake เนี่ย อาจจะถูกปลดล็อกออกมา เพิ่มต่อก็ได้ โอเคครับ ในช่วงนี้เราก็ติดตามเรื่องข่าวของ XRP เนี่ย น่าจะมีอยู่ประมาณนี้ นะครับ ณ พอยใหญ่ๆเนี่ย น่าจะรอประมาณเดือนพฤศจิกายนนะครับ สำหรับ XRP ก็ ใน รอบของ อ่าจะเข้าเดือนตุลาจนถึงกลางเดือนตุลาเนี่ยนะครับ น่าจะเป็นรอบใหญ่ นะครับ ของฝั่งของ ของ X ไอ คริปโตเคอเรนซีนะครับ XRP อยากหวังให้เหมือนกันที่มันจะขึ้นมา หนึ่ง ดอลลาร์ได้ แต่ถ้าเกิดขึ้นไม่ได้ก็ขึ้นมาสัก ศูนย์จุดเจ็ด ดอลลาร์ก็ได้นะครับ เดี๋ยวย่อเราก็ครั้งสุดท้ายเดี๋ยวเราก็ลงไปซื้อใหม่นะครับ ผมก็คิดว่า เมื่อไหร่เศรษฐกิจถดถอยมานะครับ ข่าวแบบนี้ XRP จะพังงาดโอเคครับ ข้อมูลโดยทั่วไปก็น่าจะมีอยู่ประมาณนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตามนะครับ เราก็มีกลุ่มนั่นก็คือ Amazing Rich New Moon Coin นะครับ แล้วก็กลุ่มของ XRP นะ แล้วสำหรับวันนี้ผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้นะครับ สำหรับวันนี้เราหวังว่า XRP จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ หนึ่งวัน หนึ่งเหรียญ หนึ่งความมั่งคั่ง กับช่อง Rich Moon Coin นะครับ วันนี้เรามารับชมเหรียญที่ชื่อว่า Catizen หรือ Cati นะครับ อันนี้ก็จะเป็นรอบ อ่า รอบหลังนะครับ หลังจากพรีวิวไปแล้วนะ คร่าวๆนะครับ เหรียญตัวนี้หลายคนถามว่าดีไหมนะ เดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างกันนะครับ อ่า ตัวนี้ราคาอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าสี่หนึ่งสี่ นะครับ Market Cap อยู่ที่อันดับที่ สองร้อยสิบเจ็ด ใช้ได้นะครับ แล้วก็ Market Cap อยู่ที่ สองร้อยแปดสิบเจ็ด ล้านนะครับ ก็พอๆกับเปเป้ ตอนที่เข้ากระดาน Binance ใหม่ๆนะครับ Volume ราย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอยู่ที่ สองร้อยสามสิบสอง ล้านนะครับ อันดับอยู่ที่ สี่สิบสาม นะครับ Calculate Supply อยู่ที่ สามร้อยห้า ล้านคาตินะครับ Total Supply อยู่ที่พันล้าน เครือข่ายตัวนี้เป็นเครือข่ายของ เหรียญ ทอนนะครับ ทอนที่เป็นของ Telegram นะ สีฟ้านะครับ ไม่ใช่ทรอนของจัสตินซันนะ นะครับ แล้วก็ตัวนี้ อ่าไม่น่าบอก holder นะครับ ว่ามีผู้ถือกี่คนนะครับ แต่ก็สามารถเข้าไปตรวจดูกระเป๋าได้ นะครับ ว่า อ่า เป็นยังไงนะครับ แล้วก็ผู้ติดตามใน Twitter ประมาณ สองจุดเก้า ล้านนะครับ ผู้กำลังติดตามอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า นะครับ เกิดมาตั้งแต่มกราปี สองพันยี่สิบสี่ นะ หลักๆแล้ว ผู้ติดตามอย่างเงี้ยคือใช้ได้เลยนะครับ สัญลักษณ์นะครับของ Catizen เนี่ย ต้องไม่จำสับสนกันนะ บางครั้งใช้ตีนแมวนะครับ ที่เป็นรูปเหรียญสีทองนะครับ บางครั้งก็ใช้รูปการ์ตูนสามแมวสามตัวไปเลยนะครับ แล้วก็ เหรียญตัวนี้ มีอยู่ในตลาดเนี่ยสองตัวด้วยกันนะครับไอตัวที่เหรียญที่ใช้ตีนแมวเนี่ยจะทำให้คนสับสนนะครับ เพราะว่ามันเป็นเครือข่ายโซ แต่จริงๆแล้วอ่ะ ตัวนี้มันเป็นเครือข่ายของทอนนะครับ ที่เป็นผู้ชนะแล้วก็เป็นผู้เริ่มโปรเจกต์นะ แล้วก็จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของตัวของโปรเจกต์อันนี้นะครับ เนื่องจากว่าผมไปเห็นแท็กนะ ตัวของแท็กนะครับ มันก็บอกตัวนี้เป็น Tag to Earn คือ ที ทู อี นะครับ น่าจะทำระบบพวก Payment ด้วยนะครับ หรือเว็บสาม แล้วก็ Toncoin Ecosystem คืออยู่ในระบบนิเวศของ Toncoin แน่นอน แล้วก็เป็น Gaming นะครับ ฉะนั้นเหรียญตัวนี้จะไม่อยู่ในหมวดของเหรียญมีมนะครับ จะไม่ใช้ของเหรียญมีมเลย จะใช้เรื่องของ Gaming แล้วก็ Ton Ecosystem เท่านั้นนะครับ ส่วนตัวเว็บไซต์นะครับ ก็เหมือนกันอย่างที่ preview เลย อย่างเช่น On-chain ที เอ็กซ์ เอส นะครับ น่าจะเป็นพวกแท็ก คือประมาณ อ่า อยู่ใน On-chain เนี่ย ประมาณ สามสิบเก้า ล้านนะ แล้วก็ On-chain User นะครับ User มีประมาณ สามจุดหนึ่ง ล้านนะครับ Total Catizen นะครับ ทั้งหมดอ่ะ สมาชิกเนี่ย ประมาณ สี่สิบ ล้านนะครับ ก็รวมกันแล้วเนาะ แล้วก็ Daily Player ผู้เล่นรายวันประมาณ สี่จุดหนึ่ง ล้านนะครับ แล้วก็ Channel Subscribe อยู่ที่ เก้าจุดหนึ่งสอง ล้านนะครับ ฉะนั้นเหรียญตัวนี้นะครับ หลักๆเนี่ย สิ่งที่อยากจะดูเหมือนกันคือกระดานเนาะ ตอนนี้น่าจะเข้าเกือบทุกกระดานแล้วนะนะครับ ที่เป็นกระดานที่ไม่ใช่ฝั่งของอเมริกา เพราะว่าเหรียญเหรียญเนี้ยมันเป็นฝั่งของรัสเซียเนาะ ผมก็เห็นทั้งตัวของ Binance โอ เค เอ็กซ์ นะครับ Gate KuCoin Make Bitget นะครับ Crypto dot com Exchange แล้วก็ Binance ที อาร์ คือ Binance Thailand นะครับ ก็มีอยู่ด้วยนะ ก็เหรียญไอ้เหรียญตัวนี้นะครับ น่าจะเข้ากระดานรอบนอกของอเมริกาเนี่ย น่าจะเยอะแล้ว Bybit ก็มี เอ็กซ์ ที ดอท คอม อะไรอย่างนี้นะครับ Orange X อย่างเงี้ย BingX Bitmart เนาะ Make เราก็ Tokyo Crypto L Bank มีมีน่าจะเกือบหมดแล้วนะ เหรียญที่อยู่นอกนอกสหรัฐอเมริกาที่อยู่สัก tier หนึ่ง tier สอง tier สามนะครับ น่าจะเข้าเยอะละ เอาแหละ ฉะนั้นเรามาให้คะแนนนะครับสำหรับ Catizen ผมก็ให้อยู่ที่ประมาณ แปดจุดห้า แล้วกันนะครับ ก็ถือว่าเป็นเหรียญที่ออกมาดีนะ อุปทานไม่เฟ้อเกินไปนะครับ ราคาน่าจะไปแค่ ถ้าจะสนใจในระยะยาวกว่านี้ เหรียญจะต้องมี volume ในการเทรดที่ดีนะครับ คือการซื้อขายราย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่จะดีตลอดนะ มันก็จะทำให้เหรียญตัวเนี้ยมีผู้ติดตามมากขึ้นนะครับ ผู้ติดตามก็มากอยู่แล้วเนาะ แปด เก้า เลยอ่ะ น่าจะสิบเลยนะครับ ก็ให้อยู่ประมาณนี้นะ ก็ข้อมูลโดยทั่วไปก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้ติดตามชมด้วยกัน ฝากทุกท่านที่จะติดตามชมด้วยกันมีกลุ่มนะครับ นั่นก็คือ Amazing Rich New Moon Coin นะครับ แล้วก็กลุ่มของ อ่า เหรียญในเครือของ Ton Universe นะครับ เราจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ ก็ฝากสำหรับหลักสูตรเหรียญต้นน้ำด้วยละกันนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้ติดตามชมด้วยกันนะ สำหรับวันนี้เราก็หวังว่า แคทติเซนหรือแคตินะครับ ก็จะ go to the moon กับช่อง Rich Moon Coin สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ